พามาดูเรื่องของราคาน้ำมันกันบ้างนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เองทางกบงนะครับมีมติปรับสูตรน้ำมันดีเซลเหลือเพียงแค่ B7 เท่านั้นนะครับเพื่อที่จะกดราคาน้ำมันดีเซลนะครับไม่เกินลิตรละ
ค่ะ
28 บาท แต่อีกหนึ่งมุมเนี่ยในส่วนของเกษตรกรชาวสวนปาล์มเขาบอกว่ากบงมีมติแบบนี้ยังไม่มีการพูดคุยกับเกษตรกรชาวสวนยางเลย
อืม อา
แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วกบงคุณไม่มีอำนาจนะครับที่จะมีการออกมติในการปรับสูตรแบบนี้ แล้วก็มองว่าหลังจากที่ปรับสูตรนะครับส่วนผสมของ B100 หรือว่าไบโอดีเซลนะครับที่นำมาจากน้ำมันปาล์มเนี่ยที่จะไปผสมในน้ำมันดีเซลมันก็จะลดลงด้วย มันจะกดทำให้ราคาน้ำมันปาล์มปรับตัวลงมานะครับซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบต่อเกษตรกรที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวันศุกร์เขามีการประชุมกันนะครับในส่วนของเกษตรกรนะครับพื้นที่ที่ปลูกปาล์มน้ำมันสำคัญของประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็ทำหนังสือร้องเรียนไปถึงท่านนายกด้วยนะครับผ่านผู้ราชการจังหวัดนะครับเรื่องนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้พามาพูดคุยกันนะครับกับคุณสิทธิพรจริยพงศ์รองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติคุณสิทธิพรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณกันนิกาคุณอาสวินใช่ไหมครับ
ค่ะคุณสิทธิพรรายละเอียดหลังจากที่ที่ประชุมของเราเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทราบมาว่ามีการยื่นหนังสือผ่านท่านผู้ว่าไปถึงท่านนายกแล้วนะคะราย
ครับ
ครับผม
ละเอียดข้อเสนอแนะข้อเรียกร้องของเรามีอะไรบ้างคะ
คืออย่างนี้ก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตทำความเข้าใจกับสังคมหน่อยนะ
ค่ะ อืม
ว่าน้ำมันดีเซลจะขึ้นจะลงอะนะ
ค่ะ
มันไม่เกี่ยวกับน้ำมันไบโอดีเซลเลย
ครับ
นะ
อ้อ
ผมคุยตรงๆอะนะข้อมูลถูกต้องตรงๆอย่างยกตัวอย่างวันนี้อะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันดีเซลลดลง60สตางค์นะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าน้ำมัน B100 น้ำมัน B100 เนี่ยเอาไปใช้ผลิตเป็นไบโอดีเซล B7 B10 B20 เข้าใจไหมครับ
ค่ะ
ก็ยังยืนอยู่ที่46บาท 46.88 บาทอยู่นะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การที่นำน้ำมันปาล์มครับนำน้ำมัน B100 ไปผสมเป็น B7 B10 B20 มีผลกระทบต่อราคาของพี่น้องเกษตรกรที่บริโภคน้ำมันน้อยที่สุด หรือเกือบจะมองไม่เห็นนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
วันนี้น้ำมันลดลงได้เนี่ยสาเหตุใหญ่ก็เพราะน้ำมันปิโตรเลียมตลาดโลกมันลดลง
ค่ะ
เพราะนั้นราคาส่วนใหญ่มันจะผูกกับราคาน้ำมันปิโตรเลียมของตลาดโลกครับจะขึ้นจะลง
ค่ะ
นะแต่ว่ารัฐบาลมาโยนให้กับ ภาระของพี่น้องชาวสวนปาล์มหรือห่วงโซ่การผลิตปาล์มทั้งหมดนะครับ
อืม
ซึ่งพวกเราไม่เห็นด้วยนะ
ครับ
ค่ะค่ะ
มันเขาเรียกว่า ตีไม่ตรงเป้าไม่ตรงจุด นะครับ
อา
เราไปผสมนิดเดียวครับนะ
ค่ะ
100 ลิตรผสม7 ลิตรผสม10 ลิตรผสม20
ครับ
ลิตรนะครับ
ค่ะ
นะ แล้วก็ภาวะอย่างนี้ผมคิดว่าสั้นๆนะครับเพราะว่า ราคาผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรไม่มีราคาน้ำมัน
อา
CPO ในตลาดโลกก็สูงขึ้น 45-46 บาทนะครับ
ครับ
สั้นๆไม่นาน อีกหน่อยผลผลิตปาล์มออกมันก็เข้าสู่ภาวะปกติเหมือนเดิมครับนะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ดังนั้นข้อค่ะ
นี่ขอ
ทีนี้เราก็เลยค่ะ
ขออนุญาตทำความเข้าใจกับสังคมก่อนครับขออนุญาตขอความเป็นธรรมตรงจุดนี้ครับ
ค่ะค่ะ อา ค่ะเราก็เลยส่งข้อเรียกร้องไปถึงรัฐบาลยังไงบ้างคะทีนี้
ครับ เราส่งไปอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
นโยบายในการผลิตไบโอดีเซลนะ เราต่อสู้แล้วก็ผลิตเป็นนโยบายมาไม่ต่ำกว่า10 ปี
อืม
คุณจำได้ไหมครับจาก B3 เป็น B5
ค่ะ
ครับ
จาก B5 เรามาพัฒนาเป็น B7 B10 B20 อะครับยกเลิก B3 B5 ไปนะ
ค่ะ
ครับ
ใช้เวลาประมาณ10 ปีอะครับ
อืม
ทั้งเครื่องจักรกล การผลิตนะทั้งโรงงานค่ายรถต่างๆกว่าจะยอมรับถึงจุดนี้ได้ เพราะนั้นกบง.ครับ อำนาจหน้าที่ก็เพียงแค่เสนอความเห็นเสนอแนะ
อืม
จริงๆข้อเท็จจริงนะกบง.น่าจะเสนอแนะมาที่กนป.
ครับ
ค่ะ
ในกนป.มีความหลากหลายครับมีตัวแทนโรงงานมีตัวแทนเกษตรกรมีตัวแทนวิชาการมีตัวแทนรัฐบาลเกือบทุกกระทรวงครับที่เกี่ยวข้องเรื่องปาล์ม
ค่ะ
ครับ
นะถ้ากนป.มีมติยังไงก็ต้องเสนอไปที่ครม.ครม.มีมติถึงจะมีผลในทางปฏิบัติผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะ
อา
ครับ อืม
ถ้ากบง.กำหนดเป็นนโยบายได้อย่างนี้แสดงว่ากบง.มีอำนาจหน้าที่ใหญ่กว่ากนป.อันนี้เราทักท้วงไปว่า
ค่ะ
น่าจะไม่ถูกต้องนะ
ครับ
น่าจะเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องอันดับแรกครับ
อืม
อืม
สองนโยบายอะครับ นโยบาย B7 B10 B20 เป็นการเดินทางมาถูกทางแล้วรัฐบาลประกาศให้
อืม
ปาล์มนะเป็นพืชพลังงานและพืชบริโภค
ครับ
ค่ะ
นะเราใช้บริโภคนิดเดียวครับคุณครับ
ค่ะ
อืม
เราใช้บริโภคกันนั้นเดือนหนึ่งประมาณ 7-8 หมื่นตันแค่นั้นเอง
ครับ
นะ แล้วก็ส่วนใหญ่เราไปใช้เป็นพลังงานนะ
ค่ะ
เพื่อนบ้านประเทศมาเลเซียตอนนี้เขากำหนดเป็น B20 อะครับ
อืม
ไม่เห็นเขากระทบกระเทือนนะฮะ แล้วอินโดนีเซียเนี่ยกำหนดเป็น
ครับ
B30 ซึ่งจะก้าวเป็น B40 ในปีนี้เขาประกาศนะครับ นะเพราะนั้นรัฐบาลน่าจะยุดนโยบายดีๆเหล่านี้ไว้
อืม
เราไม่เห็นด้วยในการลดมาเป็น B7
ครับ
นะครับ นะ ถ้ารัฐบาล มีนโยบายกลับไปกลับมาไม่ยั่งยืนอย่างนี้นะ
อืม
ค่ะ
มันจะกระทบต่อห่วงโซ่การผลิตปาล์ม
ครับ
ค่ะ
นะ
อืม
ตั้งแต่ราคาผลผลิตของพี่น้องเกษตรกร
ทีนี้คุณค่ะ อา ค่ะ
ครับ
นะปริมาณการผลิตของ CPO ที่จะป้อนไป
อืม
B100
ค่ะ
B100 ป้อนไป B7 B10 B20 อะครับ
ครับ
ค่ะ
มันกระทบบททั้งห่วงโซ่เลยครับ
อาคุณสิทธิ
อืม
นะ
พรครับแต่ถ้ายึดตามมติของกบงเนี่ยเดี๋ยววันพุธนี้แล้ว1 ธันวาคมเขาจะมีการปรับสูตรแล้วนะฮะถ้าเขามีเริ่มการปรับสูตรวันพุธนี้เราจะเคลื่อนไหวเราจะมีการยกระดับการชุมนุมหรือว่ามีการประท้วงเพิ่มเติมไหมฮะ
จริงๆอย่างนี้ครับเรียนกับพี่น้องเกษตรกรตรงๆอะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เรียนกับท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับนะ คุณชโลดมครับเขาจะกำหนดขึ้นไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาลในวันที่1นะครับ
อืม ครับ
อืม
แต่ว่าคุณชโลดมบังเกิดอุบัติเหตุนะ
อืมครับ
ค่ะค่ะ
รถชนเสียชีวิต
ค่ะ
เพราะนั้นตอนนี้เรายังไม่ได้มีการพูดคุยกัน
อา
นะ
อืม
ค่ะทีนี้ค่ะ
ถ้าจะกำหนดท่าทียังไงอะครับมันต้องรอหารือกันอีกครั้งหนึ่งครับ
อา ค่ะทีนี้ถ้ามุมของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มนะคะในการแก้ไขปัญหาราคาน้ำมันเรามีข้อเสนอแนะไหมคะว่าทำยังไงมันน่าจะตรงจุดมากกว่านี้ค่ะ
จริงๆอะครับนะ
ค่ะค่ะ
เรื่องที่เกี่ยวกับน้ำมันมีหลายเรื่องนะครับหนึ่งตั้งแต่ภาษีสรรพสามิต
อืม
อืม
ค่ะ
คุณเข้าใจไหม
ค่ะ
ครับ
ผมจำตัวเลขไม่ได้นะว่ารัฐบาลเก็บภาษีสรรพสามิตเท่าไหร่ครับ5 บาท6 บาท7
ค่ะ
บาทผมไม่รู้ครับ
อืม
อา
ครับ
นะแล้วก็ภาษีเทศบาล
ค่ะ
นะคือน้ำมันเนี่ยทุกอย่างเนี่ยต้องเสียภาษีให้กับเทศบาลอบจพวกนี้ครับ
ครับ
นะแล้วก็มีเงินกองทุนน้ำมัน ผมไม่คิดนะผมไม่คิดจริงๆว่า เมื่อเป็นข้อเรียกร้องนะ ผมจะไม่พูดถึงกรณีของท่านอื่นนะครับ
ค่ะ
อืม
ว่าสมควรปรับลดราคาน้ำมันดีเซลอย่าให้สูงมากเกินไปมันจะกระทบบททั้งประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมเห็นด้วยกับเรื่องนี้ครับ
อืม ครับ
ถ้ารัฐบาลจะรักษาราคาน้ำมันไว้ที่28
อืม
บาทจริงๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ดูโครงสร้างน้ำมันที่เป็นตัวอื่นนะครับจะตรงเป้ามากกว่านะ
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
มีเงินกองทุนน้ำมันนะครับช่วง
ครับ
อา
น้ำมันปิโตรเลียมราคาถูกๆรัฐบาลก็เก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมัน
อา
ค่ะ
ช่วงวิกฤตอย่างนี้ราคาแพงๆครับรัฐบาลก็อาจจะไม่ต้องเก็บเงินเข้าไปกองทุนน้ำมันหรือว่าอาจจะชดเชยราคานิดหน่อยมันก็เหลือ28 บาทแล้วครับ
อืม อืม ครับคุณสิทธิพรครับพอมีมติบอกว่าจะปรับสูตรแบบนี้ความเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันปาล์มเองมันเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็แนวโน้มในอนาคตจะเป็นยังไงครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับ ราคาน้ำมันปาล์มบ้านเราเดี๋ยวนี้มันเกี่ยวข้องกับตลาดโลกนะ
ครับ อืม
ค่ะ
ตอนนี้ราคาน้ำมัน CBO ในตลาดโลกยังดีอยู่
ครับ
เอกชนยังส่งออกได้อยู่
อืม
นะราคาน้ำมัน CBO ตลาดโลกปัจจุบันอยู่ที่ 44 ถึง 45 บาท
ค่ะ
ครับ
นะซึ่งราคาปกติ สถานการณ์ปัจจุบันอยู่ที่ 25-26 บาทแค่นั้นเองนะ
ค่ะ
อืม
เพราะนั้นก็ผมคิดว่าช่วงสั้นๆอย่างนี้ยังไม่กระทบก่อน
ครับ
อา
นะเพราะว่าถ้าน้ำมันมันเหลือนะ ถ้าน้ำมันมันเหลือใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอกชนยังส่งออกได้อยู่
ค่ะ
อืม
สถานการณ์ปัจจุบันนะแต่
ครับ
ค่ะ
อนาคตข้างหน้าครับอนาคตข้างหน้ารัฐบาลประกาศยาวเกินไป คือ4 เดือนถือว่ายาวอะครับ
อืม
ครับ
อืม
นะจริงๆน่าจะประกาศ1 เดือนแล้วก็ วิเคราะห์1 เดือนวิเคราะห์1
ค่ะ
เดือนวิเคราะห์อันนี้ยังพอคุยกันได้ครับ
อ๋อคือถ้าเดือนต่อเดือนมันน่าจะดีกว่าถูกต้องไหมคะ
การประกาศ ครับถ้าเดือนต่อเดือนนะแล้วก็น่าจะมีการพูดคุยทำความเข้าใจกับทุกภาคส่วนก่อนครับ
อา
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่พี่น้องเกษตรกรอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
นะโรงงานนะครับโรงงานภาคอุตสาหกรรมนะครับ โรงงานที่ผลิต B100 อะครับ สมมติว่าวันหนึ่งเขาผลิตอยู่เท่านี้ลิตรอะครับ
ครับ
พอเหลือแต่ B7 ก็ต้องลดลงมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันกระทบบทอะครับ มันน่าจะมีการวางแผนล่วงหน้า
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าจะประกาศใช้จริงๆทำความเข้าใจกันทุกภาคส่วน แล้วก็ประกาศเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้คุณสิทธิค่ะ
มันต้องประเมินเป็นช่วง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  อันนี้เขาประกาศ4
ค่ะ
เดือนเลยครับ ผมไม่เห็นด้วยเลยครับ
อ่า
อืม
ค่ะคุณสิทธิพรทีนี้พอเริ่มมีการเคลื่อนไหวของชาวสวนปาล์มของตัวเราเองหน่วยงานภาครัฐมีการส่งสัญญาณหรือว่ามีการพูดคุยอะไรเบื้องต้นกันบ้างไหมคะ
เราส่งไปที่กระทรวงพลังงานด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ วันนั้นวันที่เท่าไหร่นะที่ผมยื่นที่ วันที่ 26 อะครับ
26 พฤศจิกายนวันศุกร์นะค่ะ
อืม
วันศุกร์ที่26ที่เรายื่นต่อผู้ว่าการจังหวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ให้ พลังงานจังหวัดมารับ แล้วก็ส่งเรื่องไปที่กระทรวงพลังงานด้วย
ครับ
นะ
อืม
แล้วก็อีกทางหนึ่งก็ส่งเรื่องไปที่นายกรัฐมนตรีครับ
ค่ะ
เพื่อนายกรัฐมนตรีจะได้ประสานกับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ค่ะ
ซึ่งเป็นประธานกนป.อยู่ครับ
ครับ
ค่ะ
นะเราต้องการสะท้อนเบื้องต้นต้องการสะท้อนไปที่รัฐบาล1 2 3 4อย่างนี้ก่อนครับ
อืม
ค่ะสุดท้ายเรามี deadline ไว้ในใจไหมคะว่ากำหนดระยะเวลาการตอบสนองของภาครัฐได้ถึงเมื่อไหร่คะ
จริงๆวันนั้นนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราไปยื่นหนังสือแล้ว ก็กลับมาพูดคุยกันในกลุ่มเล็กๆนะ
ค่ะ
อืมครับ
ว่านอกจากยื่นหนังสือแล้วก็น่าจะมีตัวแทนไปยื่นที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยก็คือกำหนดวันที่1นะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
นะแต่ว่า คนที่จะเคลื่อนไหวเรื่องนี้กลับมาเสียชีวิตเสียก่อนนะครับ
ค่ะเข้าใจค่ะ
นะเพราะนั้นตอนนี้ก็ยังไม่มีการพูดคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะได้
ถ้าจะมีการเคลื่อนไหวหนึ่งต้องดูผลกระทบเรื่องราคาต่อพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ค่ะ
นะครับสองเนี่ยต้องหารือกันก่อนครับ
ค่ะ
จะกำหนดคนเดียวไม่ได้ครับ
อืม
อืม
ครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณข้อมูลจากคุณสิทธิพรมากนะคะ
ครับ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 สวัสดีครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณสิทธิพรจริยพงศ์นะคะท่านเป็นรองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติค่ะก็ต้องติดตามความเคลื่อนไหวต่อไปว่าจะมีการขยับเขยื้อนไปทางไหนนะคะที่แน่ๆก็ต้องรอดูว่ามติกบง.จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเพราะว่าจะเริ่มแล้วก็คือ1ธันวาคมนี้นะคะคุณผู้ชมจากเรื่องน้ำมันจากเรื่องทิศทางราคาปาล์มมาดูราคาปุ๋ยกันหน่อยค่ะพี่น้องเกษตรกรคะล่าสุดกระทรวงพาณิชย์
ครับ อืม ครับ